สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง Gz Studio นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์อีกเช่นเคยนะครับซึ่งในส่วนของตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับเขาก็มีการแจกเงินฟรีด้วยนะครับซึ่งเงินฟรีตรงนี้ที่ทางแพลตฟอร์มแจกนะครับเราก็สามารถถอนออกได้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากรับเงินฟรีใครที่สนใจอยากลงทุนก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับการลงทะเบียนนะครับก็มีไม่กี่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็จะเป็นการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับสองก็จะเป็นการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งครั้งนะครับสามนะครับจะเป็นการตั้งค่ารหัสผ่านนะครับสี่ก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านห้านะครับจะเป็นชื่อจริงและนามสกุลนะครับอกนะครับสำหรับใครที่กดสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับมันก็จะขึ้นรหัสเชิญตรงนี้ให้นะครับสำหรับใครที่ไม่ขึ้นนะครับก็สามารถกรอกรหัสเชิญตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นรหัสเชิญของทางบริษัทโดยตรงนะครับหลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จนะครับเราก็กดลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับการเข้าสู่ระบบก็มีสองขั้นตอนนะครับหนึ่งก็คือกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือสองนะครับก็จะเป็นการกรอกรหัสผ่านนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการเข้าสู่ระบบนะครับเราจะได้ส่วนของหน้าแพลตฟอร์มประมาณนี้เลยนะครับซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับมีการแจกเงินฟรีด้วยนะครับในส่วนของเงินฟรีตรงนี้นะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนนะครับเราจะได้รับในส่วนของเงินฟรีทันทีนะครับคนละ ยี่สิบนะครับแต่ในส่วนของเงินตรงนี้นะครับที่เราได้รับนะครับ เราสามารถถอนได้นะครับเพียงแค่สะสมให้ครบหนึ่งร้อยบาทนะครับก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสะสมในส่วนของยอดเงินฟรีตรงนี้ให้ครบหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ การลงทะเบียนจะได้รับในส่วนของเงินฟรีคนละยี่สิบบาทนะครับหลังจากลงทะเบียนเสร็จยอดเงินฟรีนะครับก็จะมาอยู่ในส่วนของทรัพย์สินของฉันนะครับตรงนี้ของทุกคนนะครับจะมียี่สิบบาททุกคนเลยนะครับยี่สิบบาทตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสะสมให้ครบหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปแนะนำในส่วนของตัวอื่นก่อนนะครับในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการลงทุนนะครับในส่วนของการลงทุนนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเข้าไปในส่วนของเมนูนี้เลยนะครับการลงทุน การลงทุน ของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดนะครับอยู่ที่สี่ วี ไอ พี ด้วยกันนะครับหนึ่งนะครับสอง สามและสี่นะครับในส่วนของการลงทุนตรงนี้นะครับ วี ไอ พี หนึ่งนะครับจะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตัวนี้นะครับลงทุน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับอายุการใช้งานอยู่ที่ สิบ วันนะครับอัตราดอกเบี้ยที่เราจะได้รับนะครับอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับเราจะได้กำไรนะครับอยู่ที่วันละเก้าบาท เก้าบาทเก้าสิบแปดสตางค์นะครับหลังจากที่เราได้การลงทุนนะครับใครที่จะลงทุนตรงนี้นะครับเราต้องเติมเงินเข้ามาก่อนนะครับและเมื่อเราเติมเงินนะครับเราก็สามารถลงทุนได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ วี ไอ พี หนึ่งนะครับจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับและสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับตัวนี้มีอายุการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับเราจะได้รับในส่วนของกำไรอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทสี่สตางค์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถถอนได้ทุกวันเลยนะครับ ในส่วนของ วี ไอ พี สอง นะครับก็จะเป็นการลงทุนนะครับอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับจะได้รับกำไรอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เราจะสามารถใช้งานได้หรือทำงานได้นะครับอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปีนะครับตัวนี้ลงทุน เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับเราจะได้รับกำไรอยู่ที่วันละ สามร้อยสี่สิบสาม บาทเลยนะครับก็สามารถนำในส่วนของ สามร้อยสี่สิบสาม นะครับไปคูณกับ สามร้อยหกสิบห้า บาทได้เลยนะครับก็จะตกในส่วนของกำไรที่เราจะได้รับนะครับ ในส่วนของ วี ไอ พี สอง นะครับก็มีอยู่ สี่ ตัวเหมือนกันนะครับลงทุนนะครับ สำหรับ วี ไอ พี สอง นะครับลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย นะครับและสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้ได้รับกำไรอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและในส่วนของกำไรต่อวันนะครับจะอยู่ที่ เก้าร้อยสาม บาทนะครับก็สามารถนำ เก้าร้อยสาม บาทนะครับไปคูณกับ สามร้อยหกสิบห้า วันได้เลยนะครับ ในส่วนของ วี ไอ พี สาม นะครับลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับรับกำไรอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับหากเราลงทุนนะครับจะได้รับกำไรอยู่ที่วันละ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง บาทนะครับซึ่งตรงนี้นะครับประมาณ หนึ่ง เดือนเราก็ได้รับกำไรแล้วนะครับและที่เหลือก็จะ ในส่วนของตรงนี้นะครับหากเราลงทุนนะครับตัวนี้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของทุนคืนนะครับประมาณ สาม เดือนได้รับทุนคืนนะครับและที่เหลือนะครับก็จะเป็นในส่วนของกำไรของเรานะครับเราสามารถทำงานได้ หนึ่ง ปีเลยนะครับตอนนี้ได้รับกำไรวันละ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง บาทนะครับ วี ไอ พี สาม นะครับก็มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับและ วี ไอ พี สาม ลงทุนสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้รับดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ มีอายุการใช้งานอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วันเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับหากเราลงทุนนะครับจะได้รับในส่วนของรายวันนะครับอยู่ที่ สองพันสิบ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทเลยนะครับก็สามารถนำ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับไปคูณกับ สามร้อยหกสิบห้า วันได้เลยนะครับ ในส่วนของ วี ไอ พี ต่อไปนะครับเป็น วี ไอ พี สี่ นะครับสูงสุดเลยนะครับ วี ไอ พี นี้นะครับลงทุน ขั้นต่ำอยู่ที่ หกหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และอายุการใช้งานอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับตัวนี้นะครับหากเราลงทุนนะครับจะได้รับกำไรอยู่ที่วันละ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก นะครับก็สามารถนำไปคูณกับ สามร้อยหกสิบห้า วันได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะในส่วนของ วี ไอ พี สี่ วี ไอ พี สี่ นะครับจะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับและลงทุนสูงสุดอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับเราจะได้รับกำไรอยู่ที่วันละ สี่พันสี่สิบเอ็ด บาทเลยนะครับก็สามารถนำ สี่พันสี่สิบเอ็ด นะครับไปคูณกับ สามร้อยหกสิบห้า วันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการลงทุนแค่แต่ละ วี ไอ พี นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเติมเงินนะครับเราเข้าไปส่วนของศูนย์ข้อมูลนะครับและไปส่วนของเมนู การเติมเงินตรงนี้นะครับ การเติมเงินนะครับเติมขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับตรงนี้เราเข้ากรอกจำนวนเงินได้เลยนะครับใครจะเติมเท่าไหร่นะครับก็สามารถเติมได้สองช่องทางนะครับหนึ่งก็คือธนาคารนะครับสองก็คือเหรียญดิจิตอลหรือ ยู เอส ดี ที นะครับตรงนี้เราเข้ากรอกจำนวนเงินและกดยืนยันและส่งคำสั่งได้เลยนะครับมันก็จะเด้งไปส่วนของหน้า คิว อาร์ Code นะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถนำ คิว อาร์ Code ไปสแกนชำระยอดได้เลยนะครับยอดก็จะเข้าให้เรานะครับภายใน ห้าถึงสิบ นาทีหลังจากที่ยอดเข้านะครับเราก็สามารถนำเงินที่เราทำการลงทุนมานะครับ ที่เราได้ทำการเติมมานะครับ มาลงทุนในส่วนของแต่ละ วี ไอ พี ได้เลยนะครับ ในส่วนของการต่อเนื่องนะครับ ก็ไปในส่วนของเมนูการถอนนะครับ การต่อเนื่องนะครับ ก็จะมี ไม่กี่ขั้นตอนนะครับหนึ่งนะครับก็คือกรอกจำนวนเงินนะครับสองก็คือรหัสผ่านการชำระเงินนะครับสามนะครับก็จะเป็นในส่วนของชื่อจริงสี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของธนาคารของผู้รับและห้านะครับเราสามารถเลือกในส่วนของธนาคารได้เลยนะครับใช้ธนาคารไหนก็สามารถเลือกธนาคารนั้นได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมไม่สามารถถอนได้นะครับ วันนี้เพราะผมได้ทำการทำทำการถอนไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ก็สามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนของ การอาเอินนะครับสตายฟรีให้ครบหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เมื่อเราลงทะเบียนเข้ามาจะได้รับคนละ ยี่สิบ บาทนะครับ และใครที่เข้ามาในส่วนของกลุ่มตรงนี้นะครับ เราจะได้รับเพิ่มอีก สิบแปด บาทนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเข้ากลุ่มนะครับ เราจะได้รับในส่วนของเงินนะครับ ทั้งหมด สามสิบแปด บาทนะครับ และเมื่อเราต้องการจะให้มันครบนะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับ วิธีนะครับก็คือเรานะครับจะต้องเชิญเพื่อนนะครับ ซึ่งการเชิญเพื่อนเราจะได้รับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ห้า บาทต่อหนึ่งคนเลยนะครับ ก็ถือว่าค่าคอมมิชชั่นเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของลิงก์นะครับ เราก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ และนำในส่วนของลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนลงทะเบียนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นรางวัลการเชิญเพื่อนนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับหากเพื่อนเราเล่านะครับด้านการลงทุนนะครับ เราจะได้กำไรเท่าไหร่ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนของแอปตัวนี้นะครับ ในส่วนของแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็ทุกคนนะครับเข้ามาตั้งค่าในส่วนของรหัสการชำระเงินด้วยนะครับ เพื่อที่จะใช้เวลาการลงทุนและทำการต่อเงินนะครับ ก็เมนูอื่นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของหน้าแรกนะครับเขาก็จะมีในส่วนของเมนูข่าวนะครับเช็คอินนะครับเช็คอินตรงนี้นะครับ เมื่อเราเช็คอินนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของ เงินฟรีด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ามาเช็คอินกันได้ทุกวันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของวงล้อนะครับ ตรงนี้เป็นการเชิญเพื่อน ตรงนี้ดาวน์โหลดแอป ตรงนี้ ต่อเงินนะครับ ตรงนี้เติมเงิน และตรงนี้เป็นเมนูทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ เกี่ยวกับตัวแพลตฟอร์มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดของแพลตฟอร์มนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของบริการลูกค้านะครับ ใครที่อยากจะติดต่อหรือมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็ต้องขอย้ำนะครับ ก่อนจบคลิปทุกการลงทุนนะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ก่อนลงทุนก็ควรที่จะศึกษาก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ